ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่มาเห็นคลิปมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปทำบุญอยู่วัดบึงตาตาเนาะค่ะตั้งอยู่จังหวัดระยองเนาะค่ะ อยู่บึงตาตากะสิมีวิหารพระเจ้าห้าพระองค์แล้วก็มีหลวงพ่อดำเนาะค่ะ อันศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะกะสิประดิษฐานอยู่อ่าเทิงวิหารพระเจ้าห้าพระองค์เนาะค่ะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ตอนนี้ทางวัดกำลัง สร้างพระมหาเจดีย์เนาะค่ะ ขอเชิญพี่น้องสายบุญลูกหลานสายญาณนคราช ทุกๆตระกูลเนาะค่ะ ไปซอยสร้างพระมหาเจดีย์เนาะค่ะทำบุญห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่กำลังเนาะค่ะ พี่น้อง บุญบ่มีไผสร้างแทนเฮาได้เนาะค่ะ นอกจากตัวเฮาเนาะค่ะ ก็สิมีแนวทางแล้วก็หวยให้เนาะค่ะ ไปเบิ่งว่าหวยรัฐบาล ที่เจี๊ยบไปขออ่าหลวงพ่อดำเนาะค่ะ ขอโชคลาภจากหลวงพ่อดำแล้วก็แม่นางกวัก แล้วก็ไปเพิ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่เวส บารมีครูรุษเทวดานางไม้เจ้าที่เจ้าฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพิ่นอยู่อ่าวัดบึงตาตาเนาะค่ะว่ามันสิตรงกับอ่าเลขเจี๊ยบอธิษฐานจิต หรือเลขเจี๊ยบให้ไปคลิปก่อนๆบ่เนาะค่ะเนาะ คลิปก่อนเจี๊ยบก็ให้ไปอ่าให้พี่น้องไปตัดเอาเนาะค่ะ ห้า ห้าเจ็ดหกแล้วก็สามเจ็ดเก้าเนาะค่ะอย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะ เจี๊ยบเคยบอกประจำเนาะค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกัน ระวัง อ่าระวังห้ากับสามเนาะค่ะห้ากับสามก็อาจสิมาตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง อ่าหวยที่เจี๊ยบให้ไปทุกๆงวดก็บ่ค่อยพลาดเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็ไปย้อนเบิ่งคลิปใน YouTube หรือว่าในเพจเจี๊ยบเนาะค่ะ YouTube ก็สิมีสอง YouTube เพจ สองเพจเนาะค่ะเนาะหากว่าผิดเว้าหยังก็ขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเพจอ่าก็แล้วแต่เจี๊ยบหรือว่าเจี๊ยบเจี๊ยบก็แล้วแต่เนาะค่ะทั้ง YouTube และก็เพจฝากพี่ฝากน้องไปติดตามเนาะค่ะเจี๊ยบก็ บ่ได้เฮ็ดคลิปอิหยังแบบ แบบมีเนื้อหาอิหยังน่าสนใจอิหยังมากมายแล้วพี่น้องก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเจี๊ยบเนาะค่ะ ไปทำบุญหม้องหันหม้องนี้ก็มีแค่ตัวเลขนำโชคนำลาภมาให้พี่น้องพิจารณา ซื้อเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าใน YouTube ให้มาแล้ว อ่า สองโตวให้มาแล้วทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะก็สิมีบนแน่ล่างแน่เนาะค่ะบางงวดก็สิเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะสองโตวก็ให้ติดมาแล้วประมาณหกงวดเนาะค่ะใน YouTube แล้วก็งวดล่าสุดเนาะค่ะงวดที่เจ็ดเนาะค่ะก็ได้แตกสามโตวเลขอ่าปู่องค์ดำเนาะค่ะ เดี๋ยวเมื่อใดว่างๆสิมาเว้าเรื่องปู่องค์ดำที่อยู่ วัดเขาให้ฟังเนาะค่ะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้ขึ้นองค์ปู่หรือว่าบ่ได้สร้างเออบ่ได้ทันสร้างอิหยังเนาะค่ะ เกี่ยวกับปู่เพราะว่าก็รอปัจจัยจากอ่าพี่น้องสายบุญแล้วก็ หลักๆก็คือเจี๊ยบเป็นกำลังหลักเนาะค่ะ ถ้าสิขึ้นศาลหรือเฮ็ดหยังให้ปู่เนาะพี่น้องก็มีเพียงตัวเลขนำโชคนำลาภให้พี่น้องเนาะค่ะลองไป หาซื้อเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมนะคะเจ็ดหกเก้า กับ เก้าหกเจ็ดเนาะค่ะสามตัวลองไปตัดซื้อหรือว่าซื้อสามตัวงวดที่แล้วที่แตกสามตัวอ่าผู้ใดที่เบิ่งคลิปใน YouTube ในเพจก็อาจสิถือนำกันเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเจี๊ยบอาจสิลงช้าแน่เนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ก็ให้เร็วอยู่เนาะค่ะเนาะก่อนหวยออกอาทิตย์หนึ่งอยู่เนาะงวดนี้ ก็ให้ระวังเจ็ดไว้ให้ดีเนาะค่ะงวดนี้ ให้ระวังเจ็ดไว้ให้ดีเนาะพี่น้องไปซื้อหยังก็ได้ขอให้มีเจ็ดเนาะงวดนี้คือเจี๊ยบมักเจ็ดแต่ถ้าสิเอาแบบผลสรุปหวยอีหลีหรือว่าถ้าผู้ใดอยากลุ้นเลขสามโตวคือเจี๊ยบสิขอปู่องค์ดำ กะ จุดครั้งแรกเนาะค่ะเลขสามโตวอ่างวดที่เจ็ดก็เข้าสามโตวตรงๆเนาะค่ะงวดที่แปดงวดที่จะถึงวันที่สิบหก ธันวาเนาะค่ะพี่น้องกะใจเย็นๆแน่เนาะค่ะเจี๊ยบสิจุด วันที่หนึ่งตอนเช้าเนาะค่ะเจี๊ยบกะสิไปทำบุญ อ่าแผ่เมตตาก่อนเนาะค่ะตอนเช้ากะสายๆกะสิมาขอโชคลาภจากท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะอยู่วัดเขาแล้วก็แม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรเนาะค่ะ ซึ่งบ่ทันขึ้นองค์ปู่และองค์ย่าเนาะค่ะรอปัจจัยอยู่การที่เฮาจะสร้างอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องมันก็ มันก็ต้องรอปัจจัยเนาะค่ะพี่น้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะค่ะผู้ใดสนใจทำบุญเนาะค่ะก็สามารถมา ก็ติดต่อเจี๊ยบก็ได้ค่ะผู้ใดอยากอืม ร่วมบุญหรืออิหยัง อ่าขออภัยค่ะร่วมบุญหรืออ่า บริจาคอ่า เฮ็ดอ่าสร้างองค์ปู่เนาะค่ะก็ติดต่อเจี๊ยบมาได้ก็สิบอกพี่น้องไปทำบุญอ่าร่วมกับพระอาจารย์อยู่วัดเลยเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบสิบ่รับบริจาคอิหยังทั้งนั้นเนาะค่ะ ให้พี่น้องทำบุญกับพระอาจารย์กับทางวัดโดยตรงเลยเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบบ่อยากมีปัญหา แต่ในส่วนของเจี๊ยบเจี๊ยบสิสร้างสิเฮ็ดเจี๊ยบสิเอา อ่าเงินแล้วก็กำลังของเจี๊ยบส่วนตัวเนาะค่ะเฮ็ดสร้างเอาเองเนาะค่ะพี่น้องก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเฮาบ่อยากให้เกิดปัญหาหรือว่าคำเว้ามาลับหลังเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนที่เว้าตรงเนาะคิดจังไดเจี๊ยบก็เว้าจั่งซั้นบางเทื่อคำเว้าเจี๊ยบอาจสิตรงไปอาจสิบ่เข้าหูผู้ใดก็ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่ติดตามคลิปเจี๊ยบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะก็บ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะนอกจากบุญกุศลที่ ได้กระทำแต่ละมื้อเนาะค่ะเวลาเจี๊ยบไปทำบุญในสถานที่ต่างๆเนาะพี่น้องเจี๊ยบก็อธิษฐานจิตเสมอว่าขอให้พี่น้องทุกๆคนที่เห็นคลิป อ่าจงมีโชคลาภนำกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะบุญเฮายิ่งให้เฮายิ่งเกิดบารมีเนาะพี่น้องเจี๊ยบก็ถึงบอกในคลิปเนาะค่ะประจำว่าผู้ใดมาเห็นคลิปก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะอธิษฐานเพื่อพี่เพื่อน้องทุกๆคนเนาะค่ะที่มาเบิ่งคลิป เพราะว่าทุกๆคนที่เขามาเบิ่งคลิปเขาก็เหมือนว่า มา เหมือนให้รายได้เฮาสนับสนุนเฮาในทางเพจแล้วก็ YouTube เฮาก็ได้เงินเดือนจากตรงนั้น มาเลี้ยงอ่าพ่อแม่มาส่งให้พ่อให้แม่เนาะค่ะแล้วก็ มาทำบุญสร้างฐานบารมีขออภัยค่ะเว้าเร็วเนี่ยมาสร้างบุญสร้างฐานบารมีนำกันเนาะค่ะพี่น้อง กะสุดท้ายนี้เนาะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่ อ่าติดขัดอยู่เนาะค่ะพี่น้องที่ว่าแบบซื้อเลขจั่งใดมันก็ซุยไปซุยมาหรือว่า หน้าที่การงานบ่ราบรื่นเนาะค่ะก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องบางเทื่อก็อาจสิเป็น เกี่ยวกับสถานที่อยู่ที่อาศัยของเราเนาะพี่น้องบางเทื่อก็ อาจสิเป็นเกี่ยวกับอ่า สถานที่ทำงานเราเนาะพี่น้อง อันดับแรกเนาะพี่น้องก็ลองอ่าสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดิเนาะค่ะพี่น้องเก้าจบเนาะพี่น้อง เฮ็ดประมาณอาทิตย์หนึ่งคือมันก็อาจสิมีอิหยังที่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะผู้ใดที่สวดคาถามหาจักรพรรดิบ่ได้ก็ ลองไปเบิ่งใน Google อ่า YouTube YouTube เนาะพี่น้องมันก็มีบอกมีเขียนอยู่เนาะค่ะ เฮาก็สวดอ่าคาถามหาจักรพรรดิแล้วเฮาก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรของเฮาและครอบครัวของเฮาเนาะค่ะแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่สำคัญเนาะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดหยังติดๆขัดๆเนาะค่ะ คือสวดมนต์ปุ๊บก็กรวดน้ำตอนเย็นแผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทางที่เฮามาอาศัยอยู่เนาะค่ะอันนี้คือส่วนสำคัญเจี๊ยบเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดให้ชีวิตเจี๊ยบดีขึ้นมีโชคมีลาภเนาะค่ะก็อยากให้พี่น้องลองเบิ่งอันใดดีที่เจี๊ยบเฮ็ดแล้วดีเฮ็ดแล้วปังเฮ็ดแล้วหาชีวิตเจี๊ยบดีขึ้นก็มาแนะนำให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะการที่เราไปทำบุญในสถานที่ต่างๆ ถ้าผู้ใดติดๆขัดๆเนาะค่ะในช่วงการที่เราทำงานอ่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละวันเนาะพี่น้อง ถ้าสถานที่ทำงานผู้ใดมีอ่าพระพรหมหรือพระตรีมูรติเนาะค่ะเฮาก็ ซื้อพวงมาลัยเนาะค่ะไปไหว้เพิ่นแล้วก็ไปอธิษฐานจิตเนาะค่ะเนาะ ให้การทำงานราบรื่นให้ทำมาค้าขึ้นอยู่สถานที่นั้นๆลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะดีเบิดพี่น้อง อีหยังสิสู้บุญบารมีอ่ะแค่จิตใจเฮาดีทุกอย่างเฮามันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเจี๊ยบเชื่อจังซั่น และอีกอย่างหนึ่งคนเฮาก็ ให้กำลังใจเนาะค่ะทุกๆคนอ่าที่มาเอ่อ อาศัยแบบทำงานอยู่ในเมืองหลวงเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่กรุงเทพอยู่ชลบุรีแบบมาทำมาหากินต่างถิ่นเนาะพี่น้อง ก็ให้กำลังใจเนาะพี่น้องอย่าท้ออย่าถอยคนเฮาอ่ะ เฮ็ดดีทำดีคิดดีมันต้องดีขึ้นพี่น้องบางเทื่อเฮาก็อาจสิบ่ได้ร่ำรวยคือคนอื่นเนาะพี่น้องเฮาก็ ส่ำพอมีพอกินอ่ะส่ำพอเพียงในของเฮาเฮาก็พอใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เจี๊ยบก็ขออำนวยอวยชัยให้พี่น้องทุกๆคนเนาะพี่น้อง มีโชคลาภเนาะประจำวันที่สิบหก อยากให้ทุกคนถูกเลขมีโชคมีลาภนำกันก็ให้มา อ่างวดนี้ก็สิเป็นงวดที่แปดเนาะค่ะ ถ้าบ่บ่ทันพลาดอยู่พี่น้องสามารถถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็เหมือนเดิมพี่น้องสามารถย้อนไปอ่าดูในเพจของเจี๊ยบแล้วก็ YouTube ของเจี๊ยบเนาะเจี๊ยบเพิ่งเฮ็ดเพจกับ YouTube เนาะค่ะ หวยให้มาอ่าเจ็ดงวดติดเนาะค่ะงวดนี้ก็สิเป็นงวดที่แปดถูกบ่ถูกหรือว่าจั่งใดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องอันนี้ก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะค่ะซื้อก็ซื้อเฮาก็ซื้อตามกำลังของเฮาอย่าฝืนแบบบ่แม่นว่ามีสิบบาทซื้อสิบบาทเนาะพี่น้องถ้ามีสิบบาทก็ซื้อจักสองบาทเนาะพี่น้องอย่าว่าสอนอย่าว่าหยังเนาะ ก็เอาตามกำลังเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะสำหรับคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็เบามือได้ก็บ่เบาแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนเว้าตรงค่ะเป็นคนที่แบบ รักษาสัจจะเพราะว่าการที่เจี๊ยบไหว้พระอธิษฐานจิตคู่มือกับท่านปู่นาคราช อ่าโดยเฉพาะปู่ภุชงค์นาคราชแล้วก็ ปู่องค์ดำแสนสิริเนาะค่ะที่เจี๊ยบนับถือมากมากถึงที่สุดค่ะปู่อ่า ภุชงค์นาคราชกับปู่องค์ดำเนาะค่ะเจี๊ยบสิเป็นคนรักษาสัจจะอธิษฐานจิตสวดมนต์เจี๊ยบก็สิบอกว่าบทสวดมันก็มีอยู่เนาะค่ะพี่น้องสำใด ขออภัยค่ะเว้าเร็วไปหน่อยสำหรับผู้ใดที่อ่า สวดมนต์เนาะค่ะเนาะ อ่าอธิษฐานจิตกับท่านปู่นาคราชก็สิมีว่ากายะวาจาจิตตังอหังวันทาเนาะค่ะ กายสัจกายเฮาแล้วก็วาจาเฮาเนาะค่ะต้องตรงไปตรงมาเป็นคนที่รักษาสัจจะ ถ้าผู้ใดอยากถูกหวยบ่ยากค่ะศีลหายครบขอแค่ศีลหาค่ะพี่น้องโดยเฉพาะศีลอ่า กาเมเนาะค่ะเนาะผิดลูกผิดเมียเนาะค่ะอันนี้คือสำคัญเนาะค่ะศีลหาศีลข้อนี้คือสำคัญถ้าผู้ใดอยากถูกหวยอันนี้เป็นเคล็ดลับของเจี๊ยบเองเนาะค่ะ คือขอ กาเมเนาะ รักษาไว้ให้ดีเนาะพี่น้องแล้วก็ สัจจะของเฮาหนึ่งสัจจะของเฮานี่สำคัญพี่น้องสิบอกไว้ผู้ใดที่เล่นหวยเล่นหุ้นเนาะ เว้าคำใดต้องเฮ็ดให้ได้สิ่งใดที่เฮ็ดบ่ได้อย่าเว้าออกไปเจี๊ยบสิคิดเสมอเจี๊ยบกับปฏิบัติมาประมาณเป็นเกือบสิบปีแล้วเนาะพี่น้อง สิ่งใดที่เจี๊ยบเว้าออกไปแล้วเจี๊ยบเฮ็ดบ่ได้เจี๊ยบสิบ่เว้าเจี๊ยบเป็นคนเกลียดการแบบ บ่รักษาสัจจะนี่เจี๊ยบสิบ่คบเลยหมู่พวกก็สร้างที่แบบเว้าลอยๆบ่รักษาสัจจะเจี๊ยบสิบ่คบ คุมื้อนี้ คนเฮาเนาะพี่น้อง คำเว้านี่มันสำคัญเด้เฮาต้องคิดก่อนเนาะเฮาจั่งเว้าออกมา หมู่พวกอะ เฮาบ่จำเป็นต้องมีคุมื้อนี้เจี๊ยบก็บ่มีมีก็บ่ได้มีหมู่มีพวกเนาะค่ะเวลาไปทำบุญเจี๊ยบก็ขับรถไปผู้เดียวเนาะพี่น้องเวลามีโชคมีลาภบ่ว่า หวยอ่าอิหยังต่างๆเนาะพี่น้อง เจี๊ยบก็สิขับรถไปผู้เดียวเนาะผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบก็สิเห็นว่าเจี๊ยบไปไสมาไสเจี๊ยบก็ สิไปผู้เดียวเนาะพี่น้องบ่ค่อยมีไผไปนำถ้ามื้อใดมีไผไปนำก็แสดงว่าผิดปกติเนาะพี่น้องถ้าปกติเจี๊ยบก็สิขับรถไปหันมานี่ผู้เดียวส่วนมากปกติเจี๊ยบสิไปอ่าประจำอยู่วัดเขาประทุนระยองเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบศรัทธาท่านปู่นาคราชที่อยู่หันเพิ่นก็ให้เจี๊ยบอ่า มีเงินใช้หนี้ใช้สินเนาะค่ะปู่วัดเขาประทุน ประจำคือวัดเขาประทุนเนาะค่ะแล้วก็วัดเขาน้อยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือนครนายกเนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องอ่าการไปทำบุญนครนายกให้ฟังอีกทีนะคะพี่น้อง จากการที่ไปนครนายกผู้ใดที่แบบติดๆขัดๆที่บ่มีดวงเลยอีหลีก็อยากให้อันดับแรกเนาะค่ะก็ไป ไหว้อ่า หลวงพ่อปากแดงอันศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะอยู่วัดมณี เอ้ยบ่แม่นวัดมณีวงศ์ขออภัยค่ะวัดพราหมณีเนาะค่ะเสร็จจากวัดพราหมณีเฮาก็ต่อไปขอโชคลาภกับ วังพญานาคเนาะค่ะวัดมณีวงศ์เนาะค่ะก็สิเป็นวังเวียงของท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราช อ่าผู้ใดมีจิตศรัทธาจิตศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องปู่นาคราชแม่ย่านาคราชก็อยากเชิญชวนไปเนาะค่ะมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังเนาะค่ะก็มาเว้าสารพัดสารเพเว้านิทานกล่อมสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะไปวัด อ่าพระมณีแล้วก็ต่อวัดมณีวงศ์เสร็จจากวัดมณีวงศ์ก็อยากให้พี่ให้น้อง ลองไปอ่า ทำบุญเสร็จเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ไปกรวดน้ำมา ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอ่า พ่อหลักเมืองเนาะค่ะอันศักดิ์สิทธิ์แห่งเนาะค่ะ อยู่อ่า อ่าดงละครเนาะค่ะขออภัยค่ะคิดคิดพักหนึ่งเนาะค่ะ อ่าอยู่ดงละครเนาะค่ะ ดงละครก็สิมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีท่านปู่นาคราชรักสมรักษาสีเป็นปู่นาคราชองค์สีขาวเนาะค่ะในความเชื่อความศรัทธาของไผมันเนาะค่ะคือเจี๊ยบไปและทุกครั้งที่ไปไหว้ อ่าที่ไปกรวดน้ำแผ่เมตตาอยู่ดงละครเจี๊ยบก็ได้ความเมตตาจากอ่าท่านปู่หลักเมืองแล้วก็ปู่นาคราชแล้วก็แม่ย่าเจ้าเมืองที่เป็นรักสมรักษาอยู่อ่าดงละครเมืองเก่าเนาะค่ะเนาะก็มีคลิปเก่าๆอยู่ค่ะพี่น้องสามารถย้อนไปเบิ่งได้เนาะค่ะคลิปอยู่ดงละครเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะผู้ใดดวงติดขัดถ้าไปทำบุญสามสถานที่นี่ครบเจี๊ยบว่าชีวิตต้องดีเนาะพี่น้องอันนี้ก็ คืออ่าแบบบอกบอกกล่าวเล่าต่อกันเนาะค่ะบ่มีหยังเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อค่ะเจ็ดหกเก้า อ่าห้าเจ็ดหก สามเจ็ดหกเนาะค่ะซื้อหยังก็ได้ให้มันมีเจ็ดงวดนี่เจี๊ยบคิดว่าน่าสิมาเจ็ดเนาะที่สุดแล้วเดี๋ยววันที่หนึ่งสิมาสรุปผล หวยออกให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะหวยชายให้พี่น้องโชคลาภบารมีเด้อค่ะวันที่สิบหกธันวาคม ค่ะพี่น้องมันๆค่ะพี่น้องสาธุสาธุสาธุ สวัสดีค่ะ